งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่างานอื่นๆกล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่าครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศสัก์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลจเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส9ตุลาคมพุทธศักราช2516ด้วยสััจาที่ฉนปฏิห ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริงฉันรู้สึกโชคดีที่ เรื่องแบบสมญาคาราชการ ชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทยสูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคนต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไรด้วยศักจะที่ฉันปฏิญา um my เครื่องแบบสมญาขาราชการและได้ทำภาราที

ที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริงด้วยสักจิ์ทีฉ่ฉันปฏิญาณให้ไป,ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริงทดแทนคุณให้